ดูแลจิตใจให้มีชีวิตชีวา แล้วชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นเป็นสิบเท่า การดูแลสุขภาพจิตให้เข้มแข็งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในยุคนี้ เนื่องจากสุขภาพจิตจะมีผลโดยตรงต่อความรู้สึก ความคิด และการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา คุณลองคิดดูเพียงแค่คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี เช่น มีมลพิษทางอากาศ คุณต้องเดินทางไปทำงานในสภาพการจราจรที่แออัด ก่อให้เกิดความเคร่งเครียดในจิตใจ แล้วก็ส่งผลต่อไปที่ทำงานใช่หรือไม่ แล้วในชีวิตจริงล่ะ คุณก็ยังต้องเผชิญกับเรื่องราวต่างๆอีกมากมาย มีทั้งปัญหาเล็ก ปัญหาใหญ่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะส่งผลถึงคุณภาพชีวิตที่ดีของคุณเอง ขณะเดียวกัน คนเราก็ยังมุ่งหวังถึงความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิต เช่น มีการงานที่มั่นคง มีความก้าวหน้า มีสภาพการเงินที่ดี มีความสัมพันธ์ที่ดี สามารถสร้างความสำเร็จได้ตามเป้าหมายชีวิต แล้วเราจะทำได้ตามความฝันเหล่านี้หรือไม่ ในเมื่อสุขภาพจิตของเรายังไม่ดีเพียงพอ แต่ก่อนที่เราจะเข้าถึงวิธีดูแลสุขภาพจิตเพื่อให้มีชีวิตที่เป็นสุขได้นั้น เราต้องทำความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพจิตเสียก่อน ข้อแรก คนทั่วไปที่แม้จะเจอปัญหาในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเรื่องใหญ่เรื่องเล็ก ก็ไม่น่าจะถือว่ามีปัญหาสุขภาพจิต บางคนอาจจะดูว่าเขามีความสุขภายนอก แต่ภายในใครจะรู้ว่าเขามีปัญหาสุขภาพจิตหรือไม่ ซึ่งจะมีการแสดงออกบางอย่างเป็นสัญญาณเล็กๆน้อยๆ เช่น การนอนไม่หลับ กินข้าวไม่ลง การตัดสินใจไม่ดี มีความเครียด ข้อสอง คนทั่วไปมักให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพกายมากกว่าสุขภาพจิต เมื่อไม่สบายทางกายก็ไปหาหมอให้รักษา และเมื่อถึงเวลาตรวจโรคประจำปี ก็ไม่เคยคิดถึงเรื่องสุขภาพจิตแม้แต่นิดเดียว จริงๆแล้วการเกิดอาการผิดปกติทางกาย อาจจะมาจากปัญหาของจิตใจก็ได้ มันจะส่งผลกระทบต่อร่างกายโดยตรง เช่น ระดับความดันโลหิตสูง ปัญหาภูมิคุ้มกันบกพร่อง ถ้าเรารักษาสุขภาพจิตให้ดี สุขภาพกายก็จะพลอยดีไปด้วย สาม คนที่มีปัญหาสุขภาพจิตมักจะถูกมองว่าเป็นคนที่มีความผิดปกติทางจิตใจ จึงทำให้คนคนนั้นไม่กล้าที่จะไปหาหมอปรึกษาทางจิตเวช จริงๆแล้วความผิดปกติทางจิตใจนั้นเป็นผลมาจากปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าสภาพแวดล้อมหรือเป็นเรื่องพันธุกรรม หรือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในสมอง การไปขอคำปรึกษาจากจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องที่ควรหลีกเลี่ยง และอีกประเด็นหนึ่ง สุขภาพจิตเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสมดุลทางอารมณ์และความคิด คนที่มีปัญหาสุขภาพจิตก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนบ้า เพียงแต่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือในการรับมือกับความรู้สึกความคิดที่ซับซ้อนเหล่านั้น ข้อสี่ แค่คุณคิดบวกก็เพียงพอแล้วในการแก้ปัญหาสุขภาพจิต เพราะการคิดบวกเป็นส่วนหนึ่งของการมองโลกในแง่ดี การคิดแยกแยะด้วยเหตุด้วยผล เป็นการดูแลสุขภาพจิตที่ดี แต่สำหรับปัญหาสุขภาพจิตที่ซับซ้อน ต้องรักษาด้วยการบำบัด การใช้ยานั้นควรปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ดังนั้นถ้าหากเรามีสุขภาพจิตที่ไม่ดี นอกจากจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันโดยตรงแล้ว ยังส่งผลต่อสุขภาพกายอีกด้วย และเมื่อเป็นนานๆเข้า ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคร้ายแรงเกิดขึ้น ในเมื่อเรามีเวลาอยู่จำกัดบนโลกนี้ ควรใช้เวลาที่มีอยู่อย่างรู้คุณค่า จงทำในสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุข รอดพ้นจากการแบกความทุกข์ในการใช้ชีวิตตลอดไป ด้วยการตั้งมั่นที่จะดูแลสุขภาพจิตให้ดีที่สุด เพราะเรายังมีค่ามากพอที่จะมีชีวิตอยู่ ต่อไปนี้คือคำแนะนำ เก้า วิธีดูแลจิตใจให้มีชีวิตชีวา ให้มีความเบิกบานแจ่มใส สามารถมีความสุขในชีวิตมากขึ้นเป็นสิบเท่า ข้อแรก สำรวจจิตใจของตนเอง เพื่อจะได้ช่วยให้เรารู้เท่าทันว่าเรากำลังมีสุขภาพจิตที่ดีอยู่หรือไม่ โดยเราจะตั้งคำถามให้กับตนเองดังนี้ ฉันยังสนใจในเรื่องที่ฉันเคยสนใจอยู่หรือเปล่า ฉันรู้สึกไม่สบายใจ โกรธหรือเศร้าหมองมากกว่าปกติไหม ฉันดื่มแอลกอฮอล์มากกว่าที่เคยดื่มหรือเปล่า ฉันมีการปัญหาในการนอนหลับหรือไม่ ฉันมีปัญหาเรื่องการกินระบบขับถ่ายหรือไม่ ฉันรู้สึกอ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรงกว่าปกติหรือเปล่า คนรอบข้างบอกว่าฉันมีภาวะอารมณ์ที่แปรปรวนหรือไม่ อย่างนี้เป็นต้น เราจะต้องเปิดใจยอมรับความรู้สึกทั้งในแง่บวกแง่ลบ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมาก การไม่ยอมรับความรู้สึกทางเชิงลบ มันก็อาจจะทำให้เราเสียสุขภาพจิตมากขึ้น ยิ่งทำให้ปัญหาทางจิตใจรุนแรงขึ้น การได้เรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ มันจะทำให้จิตใจคุณเข้มแข็งมากขึ้น พร้อมที่จะเผชิญปัญหาในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ดังนั้นหากคุณพบว่าคุณมีปัญหาในข้อหนึ่งข้อใดจากคำถามข้างต้นนี้ ก็แสดงว่าคุณกำลังมีภาวะปัญหาด้านสุขภาพจิตที่ควรหันมาใส่ใจแก้ไข ข้อสอง ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ เพราะการออกกำลังกายจะมีส่วนช่วยในการรักษาและพัฒนาสุขภาพจิตของเรา ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แล้วยังทำให้เรานอนหลับได้ง่าย การออกกำลังกายจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขลดความเครียดได้ด้วย เพราะร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น ดังนั้นควรแบ่งเวลาออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นยิ่งสำหรับการดูแลสุขภาพ ข้อสาม พักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับที่ดีจะช่วยฟื้นฟูสุขภาพร่างกายและจิตใจได้เป็นอย่างดี สมองคุณตื่นขึ้นมาก็จะแจ่มใส คิดอ่านแก้ปัญหาอะไรก็ทำได้ดี การนอนน้อยจะเกิดภาวะอารมณ์และร่างกายที่อ่อนแอลง ข้อสี่ ฝึกสมาธิ ซึ่งจะมีผลดีโดยตรงต่อสภาพจิตใจของเรา การที่เรามีความเครียดและวิตกกังวลนั้น เกิดจากความคิดของเราที่เราส่งจิตออกไป คิดถึงเรื่องราวในอดีตหรือในอนาคต แล้วก็ปรุงแต่งด้วยจินตนาการต่างๆนานา การฝึกสมาธิก็จะช่วยให้จิตเรานิ่งขึ้น ช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะได้ดีขึ้น ทำให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นว่ามีสิ่งใดมากระทบ เมื่อเรารู้เท่าทัน เราก็เลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งนั้นได้อย่างเหมาะสม ข้อห้า สร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อคนรอบข้าง มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม ต้องการการยอมรับ ต้องการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว ดังนั้นเราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างไว้ตลอดไป ในวันที่เราประสบปัญหาชีวิต คนที่ไว้ใจได้ เช่น เพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัว ก็พร้อมที่จะพูดคุยให้คำปรึกษาให้กำลังใจ ทำให้เราผ่านปัญหาและช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ อย่ากลัวที่จะบอกถึงความรู้สึกของเรา การขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษา ไม่ใช่เป็นการแสดงความอ่อนแอของเรา แต่เป็นการยอมรับและซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตนเอง เมื่อเรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น จะช่วยให้เราแก้ปัญหาผ่านช่วงเวลาแย่ๆนั้นไปได้ ข้อหก ดูแลตนเอง การรักตนเองและหมั่นดูแลตนเองเป็นเรื่องสำคัญมาก เราควรแบ่งเวลามาดูแลตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินอาหารที่มีประโยชน์ การพักผ่อนนอนหลับ การออกกำลังกาย หาเวลาพักผ่อนหย่อนใจในงานอดิเรกบ้าง การได้ดูแลตนเองโดยวิธีการต่างๆเหล่านี้ จะทำให้จิตใจเราผ่อนคลายจากความเครียด และอยู่ห่างจากสิ่งที่อาจจะมากระตุ้นให้จิตใจวิตกกังวล เสมือนเป็นการเติมพลังชาร์จแบตเตอรี่ให้ชีวิต ข้อเจ็ด พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มนุษย์ทุกคนต้องการความเติบโตก้าวหน้า การมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรอยากทำอะไร แล้วก็ลงมือทำไป เมื่อเราได้เห็นพัฒนาการของตนเอง ได้เห็นความสำเร็จที่เราบรรลุเป้าหมายแล้ว จะทำให้ชีวิตเรามีความหมายมากขึ้น วันนี้เราลองถามตนเองดูซิว่า มีอะไรบ้างที่เราอยากจะทำ อยากจะก้าวหน้า อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วเราก็จงเริ่มต้นทำมันไป วันหนึ่งเมื่อพบกับความสำเร็จแล้ว เราก็จะรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น แปด ขอบคุณสิ่งต่างๆในชีวิตของเรา ทุกวันนี้เรามีความเครียด มีความทุกข์ เกิดจากที่เราไปโฟกัสในสิ่งที่ขาด แต่สิ่งที่มีเรายังขาดการโฟกัสเพียงพอ ในชีวิตเรายังมีเรื่องดีๆอีกมากที่เราอาจจะมองข้าม เรามีศักยภาพในเรื่องใดบ้างที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดียังไง ดีกว่าคนอื่นหรือไม่ ดังนั้นจงรู้สึกขอบคุณในสิ่งดีๆรอบๆตัวเรา จะทำให้เราเป็นคนมองโลกในแง่ดี เพราะสิ่งดีๆเหล่านั้นจะเป็นปัจจัยให้เราได้ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น เช่น เรารู้สึกขอบคุณที่เช้าวันนี้ตื่นขึ้นมา มีร่างกายที่แข็งแรง สามารถลุกไปทำกิจวัตรประจำวันได้ การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็เป็นเรื่องที่มีคุณค่าอย่างมากในการดำรงชีวิตของเรา ข้อเก้า ตั้งเป้าหมายเล็กๆเอาไว้ เมื่อเราทำได้จริงสำเร็จในแต่ละวัน เราก็จะรู้สึกภูมิใจ เช่น เราตั้งเป้าหมายว่าวันนี้จะทำงานให้เสร็จตามแผนอย่างน้อยหนึ่งงาน มันจะสร้างความมั่นใจให้กับตนเองมากขึ้น ไม่หมกมุ่นอยู่กับความคิดลบที่เป็นบ่อกเกิดของความวิตกกังวล การดูแลสุขภาพจิตเป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่แพ้การดูแลสุขภาพกาย เพราะมันส่งผลต่อการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข อย่าปล่อยให้ความเชื่อผิดๆมาขัดขวางการดูแลจิตใจของคุณเอง อย่าลืมว่าตัวคุณมีคุณค่ามากที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ อย่าลืมดูแลจิตใจของตนเองให้ดีๆ เพื่อทำชีวิตให้มีความสุขและสร้างประโยชน์ต่อผู้อื่นให้ได้ด้วย